ต้องบอกว่า AirLumba เนี่ยเกิดจากคุณพ่อแล้วก็สิ่งที่พี่สายมาสานต่อ เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำความฝันของคุณพ่อให้เป็นจริง คือเขาอยากช่วยให้คนไม่ต้องมาปวดหลัง หรือมีประสบการณ์ปวดหลังเหมือนเขา คุณพ่อพี่พูดตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลยว่าที่เขาเอาเข้ามาในรถยนต์เนี่ยเพราะว่ารถยนต์เนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันทำร้ายหลัง คือเขาบอกว่ารถทุกคันควรจะมีตัวอุปกรณ์ที่จะช่วยให้คนมีสุขภาพหลังดี มันเป็นฟังก์ชันที่ควรเป็นฟังก์ชันมาตรฐานในรถยนต์ หรือ ถ้าเกิดว่าเป็นในไลฟ์สไตล์ในการนั่งทำงานอะไรต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนตื่นตัวขึ้นมา แล้วก็มาสร้างนิสัยในการดูแลสุขภาพหลัง เราก็มีการไปออกบูธกับทาง Toyota นะคะ ที่เป็น Exclusive Partner ของเรา สิ่งที่เจอที่บูธก็คือว่าหลายคนก็จะบอกว่า AirLumba คืออะไร อ้าว มีมาแล้ว 30 ปีหรอ อ้าว AirLumba เป็นแบรนด์แรกในโลกที่เอาเทคโนโลยีการแพทย์มาใส่ในรถยนต์หรอ ทุกคนก็จะเกิดความสงสัยตรงนี้ เราไปลงทุนในการวิจัยพัฒนาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบต่างๆ ที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยส่งผลกับสรีระหลังเรามากมาย เราจะใส่ใจหรือเปล่าแต่หลายๆคนก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ต้องรอให้ปวดเยอะก่อนจนทนไม่ได้ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกให้ผ่าตัด แล้วเราก็ค่อยมาหาวิธีการรักษาหรือบางคนก็ตัดสินใจผ่าตัดไปเลย จะมีคอมเมนต์หนึ่งลูกค้าบอกว่าเกือบจะต้องผ่าตัดหลังแล้ว แต่ว่าพอมาใช้ AirLumba เนี่ยสุขภาพหลังดีขึ้น ไม่ต้องผ่าตัดเคสแบบนี้เราเจอเยอะมาก สิ่งที่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าพอสิ่งที่เราผลิตหรือเราสร้างสรรค์ไปแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์จริง ๆ มันก็จะทำให้ชีวิตคนดีขึ้น